สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดลองการฟักไข่นะครับ ซึ่งการฟักไข่ของผมนะครับ จะแบ่งเป็น 2 ระยะนะครับ ระยะที่1นะครับ จะรวมเวลาเป็น 18 วัน ระยะที่2นะครับ จะใช้เวลา 3 วัน รวมทั้งหมดเป็น 21 วันนะครับ ในระยะแรกนะครับ เราจะใช้อุณหภูมินะครับ อยู่ที่ 37.5 ถึง 37.8 องศานะครับ ส่วนความชื้นนะครับ 60 ถึง 65% นะครับ ในระยะที่2นะครับ อุณหภูมิกับความชื้นนะครับ จะสลับกันนะครับ อุณหภูมิจะลดลง ส่วนความชื้นจะเพิ่มขึ้นนะครับ อุณหภูมินะครับ จะลดลงเหลือ 36 ถึง 37 องศานะครับ ส่วนความชื้นนะครับ จะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 70 ถึง 75% นะครับ ซึ่งในระยะหลังระยะที่2นะครับ ความชื้นที่เพิ่มขึ้นจะทำให้ไข่นะครับ สามารถฟักง่ายนะครับ โอเคครับ ก่อนเราจะเริ่มทดลองนะครับ เราต้องมาตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์ก่อนนะครับ เราจะมาเซตค่านะครับ ในระยะแรกอุณหภูมินะครับ เราจะใช้ 37.5 ถึง 37.8 นะครับ อุณหภูมิเริ่มต้นคือ 37.5 อุณหภูมิสิ้นสุดคือ 37.8 นะครับ 8 โอเค 8 เราตรวจสอบเครื่องนะครับ อุณหภูมิเริ่มต้นที่เครื่องทำงานนะครับ คือ 37.5 นะครับ ส่วนอุณหภูมิที่เครื่องหยุดทำงานนะครับ จะอยู่ที่ 37.8 นะครับ ต่อไปเป็นความชื้นนะครับ ความชื้นเริ่มต้นของระยะแรกนะครับ จะเริ่มต้นอยู่ที่ 60 ถึง 65 นะครับ ตั้งให้เครื่องเริ่มทำงานอยู่ที่ 60% ตั้งไปที่ 60 นะครับ นี่คือเริ่มต้นที่เครื่องเริ่มทำงานนะครับ และเครื่องจะหยุดทำงานนะครับ อยู่ที่ 65% นะครับ ซึ่งมันก็คือเราจะสามารถควบคุมอุณหภูมิและความชื้นให้ได้ตามที่เรากำหนดนะครับ ในระยะที่เรากำหนดคือ 37.5 ถึง 37.8 ส่วนความชื้นนะครับ อยู่ที่ 60 ถึง 65% ครับ จะทำการอุ่นเครื่องไว้นะครับ เปิดเครื่องไว้โดยไม่ต้องยังไม่เอาไข่เข้าไปใส่นะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ให้อุณหภูมิข้างในปรับให้ได้ที่ก่อนนะครับ หลังจากที่เราวอร์มเครื่องแล้วนะครับ เราก็จะมาจัดเตรียมไข่ใส่แผง ให้สังเกตนะครับ ไข่จะมีด้านหนึ่งนะครับ ที่แหลมกว่าให้หันลงข้างล่างและวางบนแผงเห็นไหมครับ ให้เอาฝั่งนี้ฝั่งที่แหลมกว่านะครับ ไว้ข้างล่างนะครับ ต่อมานะครับ เอาไข่เข้าตู้ฟักได้เลยครับเนาะเดี๋ยวนะ โอเคครับเรียบร้อยครับ สิ้นสุดการเอาไข่เข้าฟักนะครับจากนี้นะครับเราจะทำการเช็คอุณหภูมิและความชื้นนะครับทุกๆ2ชั่วโมงครับจะเช็คไปทุกๆวันนะครับเป็นเวลา18วันหลังจากนั้นเราจะมาปรับอุณหภูมิใหม่นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นระยะที่2แล้วนะครับ ในวันที่3ถึงวันที่7ของการฟักจะสามารถมองเห็น เส้นเลือดของไข่ซึ่งถ้าเรานำไข่ไปส่องแล้วไข่มีเส้นเลือดแสดงว่าไข่มีโอกาสที่จะฟักเป็นตัวสูงนะครับใช้ไฟฉายส่องนะครับ เดี๋ยวเราลองไปส่องกันนะครับ ครับเรามาส่องไข่กันนะครับไข่นี้นะครับต้องส่องหาที่มืดส่องนะครับผมนะครับจะใช้ แฟลชของไฟฉายนะครับในการส่องนะครับอาจจะสามารถมองเห็นได้นิดนึงนะครับแต่ก็อาจจะมองเห็นเป็นเส้นเลือดได้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เป็นเส้นเลือดนิดนึง แบบนี้คือไข่มีเชื้อมีโอกาสฟักเป็นตัวได้สูงนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นการทดลองในระยะที่2นะครับก็คือเป็นวันที่19ของการเข้าฟักนะครับ ซึ่งในวันที่19ของการเข้าฟักเราจะมาเปลี่ยนอุณหภูมิกับความชื้นนะครับจากเดิมอุณหภูมิจะอยู่ที่ 37.5 ถึง 37.8 เราจะเปลี่ยนให้เหลือ 36 ถึง 37 นะครับอุณหภูมิจะลดลงส่วนความชื้นนะครับเมื่อก่อนจะอยู่ที่ 60 ถึง 65 ตอนนี้เราจะเปลี่ยนให้เป็น 70 ถึง 75 นะครับซึ่งความชื้นจะเพิ่มขึ้นนะครับ เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนอุณหภูมิก่อนนะครับ ให้เหลือ 36 นะครับอุณหภูมิเริ่มต้นนะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่เครื่องจะหยุดทำงานนะครับ ปกติ 37.8 นะครับเราจะเปลี่ยนให้เป็น 37 นะครับ เกินนะ โอเคครับเรียบร้อยครับตั้งอุณหภูมิต่อไปนะครับเราจะมาตั้งความชื้นนะครับให้เครื่องเริ่มทำงานที่ 70 แล้วก็หยุดทำงานที่ 75 นะครับ
75ใช่ไหม
เครื่องจะเริ่มทำงานที่ 70 นะครับความชื้นที่เครื่องหยุดทำงานนะครับจากเดิมจะอยู่ที่ 65 นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น 75 ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับเมื่อตั้งเสร็จแล้วนะครับก็จะทำการจดบันทึกอุณหภูมิและความชื้นทุกๆ2ชั่วโมงจนถึงวันที่ 21 ของการฟักนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 21 ของการฟักนะครับ เราจะเริ่มเห็นลูกไก่ฟักออกมาเป็นตัวแล้วครับ นะครับ
ไม่ต้องเอามันออกมา ไว้นั่นละ
ช่วงนี้จะไม่เปิดตู้บ่อยนะครับลูกไก่ที่ฟักแล้วปล่อยให้อยู่ข้างในนี้ก่อนครับแต่จะไม่เกิดความแออัดนะครับเพราะว่าผมได้ย้ายไข่จากชั้นบนบางส่วนมาไว้ข้างล่างแล้วเพื่อลดการแออัดของลูกไก่นะครับต่อไปนี้ก็แค่รอสังเกตว่าปีกลูกไก่แห้งหรือยังถ้าแห้งแล้วก็สามารถย้ายไปอนุบาลแล้วก็นำไปเลี้ยงต่อไปได้เลยครับเมื่อลูกไก่แข็งแรงแล้วนะครับเราก็จะปล่อยลูกไก่ให้หากินตามธรรมชาติเองได้นะครับ ลูกไก่สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับมีขนออกปีกออกแล้วนะครับ แบบนี้คือเขาสามารถดูแลตัวเองได้นะครับ ไป